โอ้อุ้ย โอ้ปะสวยอันติ นี่แน่เรียบร้อยเสียอ่ะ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 แกน่ะได้ตายไปแล้วเฮือ ไปตายซะหือผลสั่นไหว ปิ้วระดับสี่จักรพรรดิตัวดำโอ้โหแรงจัดเกาะหายไปครึ่งเกาะนะคนดูโคตรแรงอ่ะอันนี้ระเบิดภูเขาเผา
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
โยซ่าสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกม One Piece Fighting Path นะวิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปวันนี้เราจะมาเล่นหนวดดำสี่จักรพรรดิสองผลนะผลสั่นไหวกับผล ดำมืดคนดูเออเอาดิเออ เอาดิเออเรียบร้อยครับอย่างนี้โบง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  แบมหัวจัดหัวจัด เฮ้ย เออเป็นไงนะติดตัวแดงพุ่งเข้าไปครับอ่าเออทุ่มนี่อันนี้พี่เปลี่ยนเป็นผลแบบหนวดผลดำอยู่นะผลแห่งความมืดอยู่อ่า เออ skill แบบสาย damage จัดคนดู ดูดโคตรโกงอะรอเราเกือบแตกเพราะแบบท่านี้แหละ เออ เออ สวยครับนี่ผลสั่นไหวไปดิเออ โอ้สลับได้คนดูกดแบบลากสลับเอานะนี่ผมสุ่มตัวมานะครับ BIGCOKE มือ BIGCOKE No หนึ่งชื่อนี้ไม่ให้เสีย สวยครับโบงโบง โบงโหดจัดเลยพี่ชายไนเจลนี่อ่า โชโชสวย สวยอือ มาดิมาดิ อ่าโอดิสมัย เออโดนลำแสงซีซ่าสลัด สวย อันนี้ก็ท่าเกียนนี่ อย่าเออ แบม แบม แบมโอ้โห หัวจัดหัวจัด โป๊ะปะโป๊ะปะสวย เออ เป็นไงนะท่าแม่งโคตรเกรียนนะคนดูมีท่าโกมูโกมูนีด้วยนะคนดูนะ <laughs> โอ้ หนวดดำหนวดดำ ปึ๊บสวยสวย สวย เออเหรอเอออันนี้ผมยังไม่เปลี่ยนผลนะท่านผู้ชมนะ ปึ๊บโบ๊ะบะสวย เออ เนี่ยมันติดบูทนะคนดูนะอืม ติดตัวแดงซะด้วย แบมแบมเออ สวยสวย สวย อือ โอ้โห skill แม่ง แบบโหดมากอะคนดูหนวดดำอะ โปอุ้ย โปะปะสวยอติ นี่แน่เรียบร้อยเสียอ่ะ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 แกน่ะได้ตายไปแล้วเฮือ ไปตายซะฮือผลสั้นไหว ปิ้วระดับสี่จักรพรรดิตัวดำโอ้โหแรงจัดเกาะหายไปครึ่งเกาะนะคนดูโคตรแรงอ่ะอันนี้ระเบิดภูเขาเผากระท่อมแล้วนะวันพีซเนี่ย วันพีซตื้อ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  ไปลุยกันต่อรอกันตุยครับ มาโซเปโซจุเจนะจังจุเชนะนาโลเตโซ อันลาหุชานะคุเชนะมาโซเปโซ มาโซเปโซอีอูอาโซเปโซ มาดิ ปึ๊บสวย นี่โดนก่อนครับ บูง อุ้ย โป๊ะปะโป๊ะโป๊ะ นี่เป็นไงล่ะ วุกิเซอร์เออ ฮึบอย่า เอาดิเอาดิ เออสวยครับ โอ้ย ทำไมรีดิสบอย เออ นี่ สวย เออ เฮ้ย นี่นี่สวยมาโซเปโซ มาโซเปโซ มา มาโซเปโซนี่เรียบร้อยเสียอ่ะอ่ะอ่ะ แกน่ะได้ตายไปแล้วซีซ่าฮ่าซีซ่าสลัดบาปิ้ว เออ ถึงกระเตรกถึงกระเตรกเอ๋ บากะยารู เอาละ ซีซ่าสลัดบานี่นี่สวยนี่สวย อือ ต่อยแรงจัดกับคนดู โอ้ ปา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 สวยฮ่าอือ อือ อือ บูม เออ สวย โอ้โหดอกเปล่าๆแบบพันสามมาคนดู นี่ ว้า โบงโบงสวย ถึงไหมวะน่ะโอ้ไม่ถึงมาคนดู มาโซเปโซ นี่เอาอีกรอบนึง <laughs> คนดูพี่โคแม่งเกรียนจัดเลยอะ ยูฮู ฮ่าปิ้ว อือ โอ้แรงมากเลยเนี่ยเผลอๆแบบใช้เก่งกว่าหนวดหนวดขาวอีกนะคนดูนะ ปั๊บนี่ นี่ skill มันค่อนข้างเกรียนนะเวลามันพุ่งเข้าไปคนดู โอ้ โป๊ะปะโป๊ะ อือ อืออือ อือ what's that แบม โอ้โห อือ สวย ว้า อือระเบิดพลังครับ นี่นี่นี่ นี่ แบมโอ้ ปึ๊บเฮ้ย แบมหมัดนี่แหละหมัดเครื่องควายคนดูแตกเลยดิบราโซเบโซ โอ้โหดอยู่หนวดดำคนดูผมกดยาวๆได้เลยนะนี่อย่างนี้ ถือว่าแบบ เอาเรื่องเอาเรื่อง ไป let's go Yeah come on boy เฮ้ยโห เหมือนกันซะด้วยเราเนี่ย บีม ไหว นี่ นี่ มาดิมาดิ What the heck ผมว่าแล้วมันต้องฟิบมา บูมสวยบูมสวยบูมสวยโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้กูจะรู้อ่ะ กับ skill มึง นี่สวยนั่นแหละอือโดนแล้วมึงโดนโดนโดนรัวๆโดนรัวๆโดนรัวๆอืออือ เฮ้ยนี่เอ้ย โอ้ย บ้าเอ้ยเออ เรียบร้อย โดนครูมเลย แม่ผมเจอตัวเก่งมารอบนี้ เอาเรื่องเอาเรื่อง กินเนอะคือซื้อ ปัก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 สวย เฮ้ยโอ้ยนี่เป็นงานจัดว่ะคนดู มันเล่นเป็นนะมันเล่นตัวนี้เป็น เออ เฮ้ยโอ้โห มึงก็มึงก็ผิวเกิน ได้ได้ได้ อย่าให้พี่จับได้นะไอ้น้อง เออ ปึ๊บ นี่นี่เรียบร้อยโอ้โหกูงงกับมึงจริงๆเลยเนี่ย skill มึงเนี่ยแม่งโคตรเร็ว โอ้โหเจอตึงมาเฮ้ยรอบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้แม่งเป็นงานจัดเลย ปัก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 สวยอย่างนั้นแหละเรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ยเออเออ What's that โอ้ย มันเก็บมันตีไว้นี่ว่าเออเรียบร้อยเลย โดนครูมเลยคนดู โอ้นี่มันเล่นมันเล่นเล่นรอเก่งนะเนี่ยไอ้หนุ่มนี่ เออกูโดนดาบแทง <laughs> ว่าแต่ฮิก ปั๊บสวย ได้แรกได้แรกนี่นี่เป็นไงล่ะอย่าเด้ออย่าเด้อแต่พี่โชว์ให้ดูอย่างนั้นน่ะ มา สวย อือ โป๊ป้าโป๊ อ้าวกดออกเอากดออกทำไมอะเพื่อน เองกำลังจะชนะแล้วนะเพื่อนโอ้อะไรวะกดออกทำไมอะ <laughs> อะไรอะ <laughs> มันโกกดออกทำไมอะไอ้บ้าไอ้บ้าซอสไอ้บอสท่า อ่ะอ่ะโห อันนี้มันอะไรเนี่ย อ่ะอ่ะนี่มันคืออะไรเนี่ยสติ๊กเลยอะ <laughs> มา มาโซเปโซสวยครับ สวยครับนี่โป๊ป้าโป๊โอ้ เออ แฮ่จะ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 โป๊ป้าโป๊โป๊โป๊ เออเฮ้ยแม่งปิงอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยคนดูปิงสองร้อยไอ้เหี้ยเกมแม่งอย่างโง่คนดูเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหอยู่ๆ booster กูกากจัดเลยจังหวะดีๆจะจะจะนั่นแม่งเฮ้ย สวย สวยโอ้โห ไอ้บ้าซอสไอ้บ้าซอส นี่ เนี่ยมันปิงอะไรกดไม่ติดเนี่ย
どこから切り伏せるべきか。
โอ้โหลูกพี่เออ กดไม่ติดเนี่ยคนดู
バレなきゃいいんだろ。
มึงหน่วงเนี่ยมึงหน่วงทำไมเนี่ย เออ ไปกันใหญ่เลยทีนี้เอา เออ เฮ้ย
どこから切り伏せる。
โอ้ย skill นี้มันตัดได้นี่หว่าแสดงว่ามันเป็นตัวแก้ซันจิเลยนะเนี่ยคนดูหลังจากที่ผมทดสอบหลายรอบแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นตัวแก้จริงๆคนดู โอ้โหว่าแล้ว
深い開運だな。
เนี่ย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 ไอ้ skill เนี่ยกงจักรหมุนจิ้ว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 เนี่ย เออ นี่น่าเห็นไหมล่ะไม่โดนได้ไงมึงอยู่ในระยะไม่ใช่เหรอ เกมแม่งเอาอีกแล้วมัน buff ตัวอีกแล้วคนดู เนี่ยเนี่ยแม่งติดตัวแดงทั้งนั้นเลย เฮ้ย สวย นี่เป็นไงล่ะเอาดิ สวบโดน โอ้ย เออ ฮะ มันรู้มันรู้มันรู้คนดูมันรู้ เออ บากายโร่ แกน่ะ เฮ้ยถึงว่า กูหลุดเลยอย่างนี้ โอ้โห รู้จังหวะซะด้วยโอ้มันเก่งมันเก่งกันดูตบมือเลยสุดยอดสุดยอดอะไรวะ ไอตัวนี้ไอคิวเลอร์บีนี่โหดนะนี่คนดูไอคิวเลอร์เนี่ย ไอมือสองไอมือวานอันดับสองของกลุ่ม กลุ่มไอแขนกลคนเหล็กอะคนดูผมจำชื่อไม่ได้ มาหน่อยมาหน่อยโอ้โห บากายาโล เฮ้ย มัน buff ใหม่เหรอวะตัวแบบรู้สึกว่ามีคนเล่นแต่รอวันโนคุนี้เต็มเลยนะฮะคนดูนะ สวยเออ นี่ เอาสิวะ อ่า ช้ำบะเด้ นี่ วัดแต่ สวย เฮ้ย skill มึงก็รีดีจังเลย skill แม่งรีโคตรดีคนดู ไอ้เหี้ยเวอร์จัด กูตายเลยไม่กี่นัดเนี่ย <laughs> ไม่เลย skill มันรีดีจังวะ แป๊บเดียวแตกเลย หนวดดำกูไปหวั่นเลย มึงบ้าหรือไงเนี่ยมึงบิ้งไปบิ้งมาเนี่ยฮะ มึงบ้าเหรอ เออ มึงบ้าเหรอ บ้าเหรอเออ เฮ้ยนี่สวยโอ้ว้าว เป็นไปได้จังไหน จังหวะมันมันพุ่งมาอันนั้นพอดีนะคนดูนะ ว่าแต่เฮก เออ What the โอ้กูหงุดหงิดจัดอะคนดูบอกเลยเจอ เจอ ไอเนี่ย เจอรอเนี่ยหงุดหงิดจัดเลยนะคนดูนะพี่พูดเลย สวย นี่ดิเอาดิ มันหมดแล้วมันหมดแล้วคนดู What the แม่ชิงไหวชิงพริบกันซะด้วยเนี่ยเนี่ยมันชอบปิงขึ้นอยู่ๆก็ปิงขึ้นสองร้อยเนี่ยคนดูผมเสียจังหวะเล่นหมดเลยนะครับ นี่เนี่ยชูไทโท เออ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  เนี่ย โอ้ยกูแตกเอาแพ้ <laughs> สำหรับวันนี้พี่โก้ตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดู